ครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Piggy Go นะครับสำหรับใครที่ต้องการแลกเปลี่ยนการ์ดต่างๆเนี่ยมันก็มีกลุ่มแลกเปลี่ยนนะครับในกลุ่ม Facebook นะก็การ์ดตัวนี้นะครับ ส่งได้วันหนึ่งได้วันละ 5 ครั้งนะครับ ส่งเนี่ยเราก็จะได้รับเพชรมาด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลย อันนี้ผมส่งไป 5 ครั้งนะครับวันนี้จำกัดแค่ 5 ครั้ง มันก็จะได้กล่องตัวนี้มานะครับได้เพชรมาแล้วก็เราสามารถเอาเพชรเนี่ยไปสุ่มกล่องได้นะครับก็ประมาณนี้เลย โอเคถ้าเราสะสมครบนะครับเช่น เนี่ยแคลิฟอร์เนียนะครับถ้าเราสะสมการ์ดครบ 9 อันนะครับเราก็จะได้ลูกเต๋านะ120นะครับเนี่ย เราสามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับหรือว่าไปแลกเปลี่ยนนะถ้าเรามีเยอะแล้วนะครับ เช่นตัวเนี้ย เนี่ยด่าน6ของผมมีเลยมานะเช่นการ์ดตัวเนี้ยผมเลยมา1อันผมก็ ส่งแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะครับก็ประมาณนี้ การ์ดพวก4ดาว5ดาวค่อนข้างจะ หายากแล้วก็ถ้าเรามีเยอะเราก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้นะครับก็ประมาณนี้เลย ซึ่งในกลุ่มเขาก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอาหารแล้วก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้นะครับเนี่ย เช่นตัวนี้เรามีเยอะนะครับมี ผมมีกุ้งเยอะอะไรพวกนี้แล้วก็คลิกเข้าไปครับมันสามารถ ส่งก็ได้นะหรือว่าแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับมันได้ทั้ง2อันแลกเปลี่ยน เช่นตัวนี้ผมจะแลกเปลี่ยนแต่ว่าเราก็แลกเปลี่ยนกับตัวไหนแค่นั้นแหละ ก็หาตัวใส่นะครับแล้วก็กดเลือกที่เราต้องการจะแลกนะเช่นต้องการมะเขือเทศแล้วก็กดแลกเปลี่ยนรอเขามาแลกเปลี่ยนนะก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าส่งเนี่ยตัวนี้ส่งได้ไม่จำกัดนะอันนี้ผมลองส่งดูละ เพราะผมสร้างอีกเฟซหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ไว้แลกเปลี่ยนของนะอันนี้ผมส่งการ์ดไปนะครับ มันได้แค่5อันนะผมว่าจะให้ลูกเต๋าให้มันครบ ก็ประมาณนี้ผมก็เอา ID ลองผม ส่งอาหารมานะครับก็ประมาณนี้เลย ส่งมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ส่งมา9ครั้งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจำกัดไหมแต่ว่า9ครั้งไม่ ยังได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของกลุ่มนะที่เขาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับกลุ่ม แลกเปลี่ยน Piggy Go ประเทศไทยนะครับมีสมาชิกอยู่ 19,658 คนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แลก เนี่ยโอ้โหแต่ละคนแบบด่านมาไกลนะครับ เนี่ยเขามีเยอะนะ เขาต้องการ i 21/7นะครับก็ตัวนี้ ก็จะลูกเต๋านะครับได้ลูกเต๋า500นะ เขาก็มาแลกเปลี่ยนสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างแลกเปลี่ยนเยอะเลย นี่ เราก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับเขาก็จะมี SID กันนะครับ หรือว่าขายก็มีนะ เนี่ย อันนี้เขารับซื้อ <laughs> ด่าน 15 นะครับ ใบละ 5 บาท ก็เอามาขายได้นะเนี่ย มันก็แลกเปลี่ยนแล้วแต่ใครที่ต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ส่วนคนนี้เขาก็แลกเปลี่ยน แต่ว่าบางคนก็รับแลกซื้อนะ ถ้าเรามีเราก็สามารถซื้อขายได้นะครับ มันก็เหมือนกับ AirDrop เลยอะ แต่ว่าก็ประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะเจอคนที่จ่ายจริงก็มี คนที่โกงก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ด่าน 7 ส่วนใหญ่เขาก็จะแลกกันประมาณนี้แหละ แล้วก็มีแลกส่วนอาหารก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ Piggy Go นะครับ มีกลุ่มแลกเปลี่ยนนะ ของผมก็มันเจอปัญหาเหมือนกันนะ ซึ่งการ์ดผมก็สะสม ครบไปแค่6ด่านนะ 6 เกาะนะครับ ก็ต้องการเพิ่มเหมือนกัน แต่ว่ามันจำกัดในการส่งนี่แหละ ก็เราส่งเฉพาะการ์ดที่สำคัญสำคัญนะครับ แต่สำหรับใครที่จะสมัครหลาย ID เนี่ยIP เดียวกันเนี่ย เขาจะไม่นับให้นะครับ เช่นจะทำภารกิจปั๊มดาวเนี่ยมันไม่นับให้นะ แต่ของผมไว้ส่งของแล้วกัน ก็ประมาณนี้ คลิกมาปุ๊บ ต้องรอให้มันโฆษณาขึ้นมาก่อน โอเค ไม่มีโฆษณามา นี่นะครับผมก็เพิ่งได้ 6 อันนะครับ 6 เกาะ ที่ได้นะ ซึ่งการ์ดพวกนี้มันก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ เราต้องผ่านแต่ละด่านนะครับ เราถึงจะได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะได้เรามาสุ่ม ซื้อกล่องสุ่มนะครับ มือถือเครือข่ายมีปัญหาเลย น่าจะเน็ตล่มละ เน็ตทรูช่วงนี้ค่อนข้างห่วยนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นจาก 4G เนี่ย เดี๋ยวมันก็เป็น 3G ละไอ้ตรงนี้ โอ้โห ค้างเลยตอนนี้ น่าจะเป็นที่มือถือด้วย เลื่อนลงมาสุดนะครับ ก็จะเป็นกล่องนะครับ อันนี้ 22 ล้านครับ หีบตำนาน แล้วก็ขั้นสูง 8 ล้าน 5 นะครับ ส่วนหีบทั่วไป 4 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เราสามารถแตะไอ้ตรงเครื่องหมายคำถามนะครับ มันจะมีบอกว่าสุ่มตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้มีโอกาสสุ่มนะ 4-5 ดาวนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ 4-5 ดาวอย่างเดียวนะ ก็จะมีพวกการ์ด 1 ดาว 2 ดาวนะครับ ด่านแรกๆก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้โอกาสสุ่ม 3-4 ดาวก็คือลุ้น 4 การ์ดนะครับ อันตำนานนี่ก็จะเป็น 8 การ์ดนะ ส่วนหีบทั่วไปก็ 2 การ์ดนะครับ สุ่มโอกาสที่ได้ก็ 2-3 ดาวก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้ อีกอันนึง ตัวนี้ก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับ ก็มีโอกาสได้รับ แล้วก็มาคลิกดูนะครับว่าได้รับอะไรบ้าง ได้รับเงิน ได้รับโล่ลูกเต๋านะครับ XP การ์ด แล้วก็ไอตัวแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของการแลกเปลี่ยนการ์ดนะครับ โอเค ผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ